เอาตะคุณมาแล่นว่าวมื้อนี้
เออ
สวัสดี เอฟ ซี ได้แล้ว
สวัสดีครับสิมาแลนวาวครับ
มาแล่นว่าว
แมน
เอ้
ลมกำลังแห้งลมกำลังแห้ง
ย ลมแห้งวะ
อืมลมแห้งอยู่
แต่ว่าตะคุณเป็นคน
เออขึ้นมาขึ้นบ่ฮู้
คนสักว่าวมักสักว่าวแม่นบ่
แมนห้วย
คนสักว่าวแล่นว่าว
คนมักมาแลนวาวสักวาว
อืม
อืม
ติดตามเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ
โอ้ยเนาะ
มาติดตามเบิ่งด้วยกันครับตาคุณครับ
โอ้
ครับสวัสดีครับผมไป
สวัสดีครับโอเคโอเคโอเค
ไปเบิ่งด้วยกันไปเบิ่งด้วยกันครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสมองสมบูรณ์ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับแล่นว่าว ตัวไม้ ติดไฟเรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ติดติดไฟจังไหนเนี่ยครับนี่
ครับเดี๋ยวติดไฟให้ นี่ติดไฟ
อืม
ติดไฟพร้อม
ติดไฟอย่างนี้ครับพี่น้อง
ครับผมมีไฟย้ำคืน
อื
ว้า
ม
บอกแว่แว่แว่บิบอก
เอาแวบตั้งหาก
สุดยอดครับพี่น้องครับ
เออตัวนี้แวบตัวนี้ตัวนี้จะมีไฟนะหาง
อ๋อมีไฟในหางความบ่นี่
ครับผม
อืมสุดยอดที่ดีพี่น้องเอ้ย
ว้า แน่นอนว่า
บุญแรกนี่ต้องอยู่ฮอดคำนะพี่น้องเอ้ยจังสิได้เห็น เอ้ย
มีไฟเนาะ
ตัวนี้เป็นวาล์วสองห้องเนาะ
สองห้อง
ผมว่าผูกเข้าบ่ถึงเลยนี่
อืม
ใช่
อย่าไปอย่าไปถามอย่าไปอันนี้
อ่าเดี๋ยวขึ้น
บ่ฮู้อยู่แต่ว่ามันสิลุแหม เออบ่รู้
มันอุ้มล้มดีมันอุ้มล้มดี
โบราณเขาต้องผูกตั้งพี่
อันนี้อันนี้น้ำครับมีไฟน้ำ
เออมันถนัดไปถนัดมันละ
ครับ
อืม
ครับ
อันนี้มันอุ้มลมดีอยู่
มันแล้วแต่ทานมัน
อื ม
ครับ
นี่ครับตัวนี้ไฟไฟในหางเนาะ
ครับ
อ
ง่ายขึ้นก็ได้คืรับง่ายขึ้นก็ได้
ม โอ้นี่ครับนี่เป็นเป็นไฟในหางวะนะ ไฟใส่หางไว้
ครับ
มีมีจักหม่องครับเนี่ย
ลายมอยครับเต็มเลยครับ
อืมนี่ครับไฟไฟไฟ
เวลาขึ้นยามขึ้นติดแนบเป็นอับลาบเลย
โอ้สอบหลาบแล้วพี่น้องครับ นี่ครับคนมักวาวอีนี้ครับพี่น้องครับแต่บ่มักวาวอีนี้นี่เรียนบ่ได้เลยนี่ นี่ครับดวงนึงครับพี่น้องครับ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
นี่ครับอืม เหรียญพับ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 เลยครับพี่น้องครับ อืมของแข็งอีนี้ครับพี่น้องเอ้ย
ลมกำลังมาลมกำลังมานี่
สำคัญในล่มเลยแล้วมันจริงเสมอ
โอ้หางนี่ประมาณสามสิบสี่สิบเมตรมั้งนี่
<laughs>
ครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นไปติดหางไว้
ว้าวว้าว
เหลือมพับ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 เลย
อยากอายเขา
อืม สุดยอดมาตรฐานเลย เอาไม้เสือกไปเอาก่อนครับพี่น้องครับ เจ้าชิเลนเองวะ
ครับ
ชิเลนเองเนาะ
มันแล่นเองเพราะมัน ต้องมีจังหวะ
เออครับพี่น้องครับ ติดไฟติดยังเรียบร้อยครับพี่น้องบัง
มันเป็นคือแบบว่าบ่เสือได้บ่เสือ
ติดสนูอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย อืมบรรยากาศยามแลงครับประมาณหาโมงแลงครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ
ปล่อยขาดตัดออกเว้ยก็ไม่ได้ยางตายดีหรอก
อืม ถือของแรงสิล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> สนุโอ้นี่ครับใบสนุสนุใบใบพลาสติกเนาะ
ใบคือกันนั่นแหละ
ครับใบพลาสติก
ใบคือของเจ้าน่ะดิ
ตัวนี้ผ้า อ่า
ตะคุณตะคุณ
ตะตะคูนมันแลนวาวครับพี่น้องครับวาวสอง
เออสุดยอดเลย ตะคุณ
ทำด้วยกระทบ
อ่าแต่ตะคุณ
ปูนครับ ประมาณสองเมตรนะครับสองเมตรสองเมตรครึ่งนี่ประมาณรุ่นนี้นะ
เดี๋ยวฟังเสียงเขา
สนุสีดังดีบ่เด้
บ่ใหญ่แห้งดอกคือว่าของหมูเสือใหญ่กว่านี้
ติดตามมันครับพี่น้องติดตามมัน
ลงมาลงมาแล้ว เอาได้แล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งห้อง
โอ้ลมกำลังมาไหม
ไป อู้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกรอบครับพี่น้องครับมันนึงบ่ถึงจังหวะปันดีปันใด ครับครับ คอยว่ามันหนักข้างหนึ่งในคอยแนมๆมึงน่ะ
นักหัวขันนี้เนาะ
เราปล่อยหลายรอบอยู่
แต่ว่านักขันนี้ป่ะ
เอา โอ้หางเงาใส่หลายเลยครับพี่น้องครับ
เราปล่อยหลายรอบแล้ว
สนุกอีกบานหนึ่งก็ดังครับต้องติดตามนะครับทั้งมือต้องต้องไปตามเสียงครับพี่น้อง
ลูกกำลัง
ดังตื้อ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 อยู่ พูดได้ยินไหมตัวข้าน พูด พูดได้ยินเลยเหรอ น่าได้ปะ อู้ดังคักวะ
โอ้เหล่าใจดีวะ
อืม อยู่ข้างบ้านต้องขำกันก็ดังคักดังเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย เอา รอติดตามมึงครับพี่น้องรอติดตามมึง ตามมึงในกันครับพี่น้อง ไม่พอตะคุณปล่อยวาวบ่ได้เล่นวาวเด้อปล่อยวาวซื่อๆ อืม รอลงกันจังน้อยรอลงกันจังน้อย
เพราะคนเล่นเองคุณว่ามันบ่ฮู้จังหวะคนว่า
อืมบางคนจังหวะโอ้ สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับ
ที่เซ็ตเพิ่นกายใหม่ๆเพิ่นยังแรงขึ้นเนาะ
แมน
โอ้โหโดนลมมันแห้งเนาะ
ไปไปขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
สุดยอดแล้วพี่น้องครับโอ้
โอ้
ไปแล้วหางหางยาวแห้งพี่น้องเอ้ย มันหนักหางข้างหนึ่งเลยจังไดนี่
ไปอีกแล้วไปืแล้ว
อ มขึ้นล่มแล้วขึ้นล่มแล้ว
นักไฟก็ไม่แห้งแล้วเนาะ
ปล่อยหางมาเนาะ
อืม
เอาเอาอยู่ร่มบ่พี่น้อง
โอ้ อยู่ล่มบนเนาะ
เอา
ขึ้นหนักข้างหนึ่งเนาะ
ขึ้นสูงท้องฟ้าอะไรก็ขึ้นขึ้นครับพี่น้อง
อืมลมอยู่สูงครับพี่น้อง
เอียงขางหนึ่งครับพี่น้องโอ้หางขึ้นจะกอกันอยู่
เอ้ย หางหางหางยังไงเนี่ย
มัดด้วยกัน
อืม นั่นอยู่ล่มบ่เนาะ
โอ้รู้แล้ว รู้แล้ว
อยู่ล่มบ่อยู่อยู่ล่มแล้วเนาะ แต่ว่าอยากเอียงเอียงหน่อยจังหน่อยวะ หาพี่น้องไปมาใกล้ๆครับพี่น้องครับ อยู่ล่มแล้วครับพี่น้องอยู่ล่มแล้ว
เหลือแต่ไม้เสือออกที่นั่นอยู่แล้ว พอเราว่ามันปล่อยเสมอแล้วหูจังหวะอยู่แล้ว แต่เรากำลังไม้เสือออก เบิ่งจังหวะแต่มันดึงเสือก็หูแล้ว หางตัวนี้มันยาวโพดนี่
มันนี่อย่างขาหนึ่งยังวะ
สองกิโล
โอ้ถึงล่มแล้วครับพี่น้อง
ปอดล่มแล้ว
อยู่ล่มแล้วสนุดังดี โอ้บ้านพวกกันลั่นทุ่งเลยว่ะ ตะข้าน บ้านแข้งเขาลั่นทุ่งเลยไหม
ไปบังคิง
โอ้ยสูงครับพี่น้องครับ
นี่เห็นบ่
เห็นอยู่
มันอันทำมือเดี๋ยวกล้องมันบ่ค่อยอันนั้นเด้
ลมบ่บ่แห้งปานใดครับพี่น้องลมบนบ่ค่อยดี
บ่ ลมเทิงบ่ค่อยแห้ง ถ้าลมแห้งสนุมันสิหาวเด้ มันถอยเลยเห็นบ่
โอ้หางยาวครับพี่น้องครับ
โอ้ยาวครับโคตร หางก็เลย เดี๋ยวปีหน้าเขาจะผลิตอันหนึ่งพิเศษ
แม่น
ให้เราเสือโดยเฉพาะเลยปีหน้า
โอเคเลย
บ่สิเฮ็ดตะวาวเลย เฮ็ดอันเดียวพอ เอาผ้าแบบเจ้าซื้อบ้านละ อันนี้มัน
วอสองห้อง
อันอันนี้มันมันมันเป็นทุกพื้น
วอสองห้องประมาณสองเมตรครึ่งครับพี่น้องครับ
มันขาด
เมตรสองสองเมตรประมาณสองเมตรครึ่งเลยวันนี้ อาจจะอยู่สองเมตรเนาะ
เออ โอ้ย
ติดสนุกครับพี่น้องกระดาษถุงปูนด้วยพี่น้องเด้อ
ทุกปูนเฮ็ด
ตอนนี้ครับ
ถ้าหัวลงฟ้ามันกับบ่อยู่มันต้านทานลมบ่ได้บ่เสือ
ปล่อยอยู่บ้าน บ้านว่าศาลากาลพฤกษ์ครับพี่น้องครับศาลากาลพฤกษ์
โอ้ครับเลยว่ะ
นะครับ เห็นแต่ไฟกระพริบพับกระพริบพับเป็นกระสือเด้อพี่น้องเอ้ย วาวเด้อพี่น้องวาว เออพี่น้องหาเนี่ยกบยี่เขียดเที่ยง
เอาติดไฟด้วยโอ
เอ่อตอนกลางคืน้เกิดอย่าว่า อดีเด้อพี่น้องเอ้ยวาวได้ดิ
ติดไฟแสงสีพร้อมมันป้า
อืมติดไฟกระพริบอย่างดีพี่น้องครับ
โอ้โห
อืม
คนน่ะ เออลมลมพอขึ้นอยู่เตะเจ้านายก็ลง
โบโบลง ลมต้นแรงสีนิ่งกว่านี้สีสีแห้งกว่านี้อีก
บางทีมันแห้งลมบนไง
นี่ครับพี่น้องหาง
เออ
หาง อืม
โอ้ธนูบ้านนี่เรียกว่าดังเนาะ
น่าจะติดลม มันลมมันบ่ทังมาไหนมันสนุนบ่ลั่น
เออมันพอนั่นแหละลมมันบ่คันลมบ่หาวธนูก็บ่หาวได้ล่ะ
เสือก เสือกอาจจะบ่ทันถึง บ่สนุ
ลมมาแห้งกับธนูตึ้ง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 พุ่นแล้ว
แม่นอยู่
เดี๋ยวไปนาเฮ็ด
อืม
เฮ็ดให้บ่เสือโซ่จากอันนี้ยังสวยเลยแหละคอยดู
หางยาวสลวยเลยพี่น้องเอ้ย
เอารุ่นนี้เลย
จะล่มนัก
วันนี้มากับตาคุณกับพี่น้องครับ
เปียงหมอก
ตะกองกันแล้วแต่ว่าตะกองมื้อนี้มาแล้วว่า เจ้าฉบับเป็นจังได๋เนี่ย
โอ้พุ่นแล้วถึงฟ้าพุ่นแล้วครับเอ้ย
เออของตะของคือบ่สูงปานนี้เป็นจังได๋
ไฟแบบๆคือพี่ปอบ โอ้
<laughs> ตาคุณต้องคัดซื้อมาใส่ใหม่ของเฮาต้องซื้อได้นี่
จะ จักเอ้ยจังใดวะ
อืมพูนพับพือพับพือพับเลยพี่น้องครับ
โอ้สุดยอดเลย ธนูก็บ่หาวมันลมบ่แห้งครับข้างเทิง
อืมลมลมลมบ่ทันแห้งแห้งปานใด
เออลมลมมันบ่แห้งข้างเทิงลมบนบ่แห้ง
อืมบรรยากาศยามค่ำยามแลงหาโมงแลงพี่น้องครับ
ปูน พุ่นละเทิงฟ้าพุ่น
มากับตะคุณเนาะ
มากับตะคุณ
อืมตะคุณกำลังได้ที่ครับพี่น้องครับ
เออ
อืม
เบิดไปกักหนึงแล้ว
<laughs> เมื่อกลางนึงแล้วจ้ะ เอาบังเงาครับพี่น้องบังเงา
โอ้คักแล้วว่ะ พุ่น
โอ้สนุเริ่มลั่นแล้วพี่น้องเริ่มเริ่มลั่นแล้ว
ลมแห้งดันขึ้นสูง
โอ้
โอ้ย มัน
เห็นอยู่น้อยๆครับซูมได้แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเห็นอยู่บัดนี้ เดี๋ยวเด้อ
อืม ล่มล่มสู่ล่มเหรอครับพี่น้อง โอ้สนุดังแล้วเด้อสู่ล่มเหรอพี่น้องเอ้ย
ไม่ใกล้ก็ได้แล้ว
ฮะ
ไปบอกว่าเราปล่อยได้บ่นี่